ฉีดพ่นตรงจุด 2 ปั๊มต่อ 1 จุด โดยสเปรย์ทีละ 1 ปั๊ม นวดๆ ตบๆ จนซึม แล้วทำซ้ำอีก 1 ปั๊ม ขณะกดสเปรย์ให้ใช้อีกมือหนึ่งป้องไว้ ไม่ให้ตัวยาฟุ้งหาย หากเป็นที่ข้อพับด้วยก็ทำเช่นเดียวกัน แต่ถ้าที่ข้อพับไม่เป็นก็ใช้แต่ที่เข่าด้านหน้า นำส่งตัวยาจากสมุนไพร 7 ชนิด เข้ารักษาลึกถึงแก่น ซึมผ่านผิวหนังถึงชั้นลึก ไปยับยั้งแบบส่งเสริมกันที่สาเหตุ ไม่ได้แค่ชา ร้อน เย็น ชั่วคราว แต่เป็นตัวยาที่ซึมเข้ารักษา จุดต่างๆ ก็ทำเช่นเดียวกัน สามารถนวดๆ ตบๆ ได้ตามสบาย เบื้องต้นหากไม่มีเวลาสามารถใช้ได้ 2 ครั้ง เช้าเย็น กรณีต้องการเห็นผลไวขึ้น สามารถใช้ได้ 3 เวลา เช้า กลางวัน เย็น หากเป็นมาก เรื้อรัง หรืออ้วน ใช้คู่กับตำรับกษัยเส้น ตรีโลกหมออรรถวุฒิได้เลย ปรึกษาใกล้ชิด ทราบโปรก่อนใคร แอดไลน์ ไมลอด หรือโทร 0927177735